สูตรเร่งดอกเร่งผลแบบเร่งด่วนไม่ต้องหมักใช้ได้เลย วันนี้มาทำฮอร์โมนแบบเร่งด่วน เป็นการลดต้นทุนสำหรับชาวเกษตรนะคะ ชาวสวนสามารถนำไปใช้ได้เลยค่ะทำให้ขั้วดอกไม่หลุดร่วง แข็งแรง ติดดอกแล้วก็ผลดกด้วยจ้าฮอร์โมนสูตรนี้จะมีส่วนผสมของกะปิครึ่งช้อนโต๊ะละลายในน้ำค่ะกะปิจะช่วยลำเลียงอาหารนะไปเลี้ยงดอกทำให้ขั้วดอกเหนียวทำให้ติดดอกดีผลดกจ้าผงชูรสจะช่วยกระตุ้นระบบรากไม่ต้องเยอะนะแค่1ช้อนชาพอค่ะน้ำก็ประมาณ2ลิตรคนทุกอย่างให้เข้ากันใส่กระบอกฉีดไปฉีดช่วงเช้าจ้าสัปดาห์ละ1ครั้งจะทำให้พืชผักแข็งแรงโตเร็วติดดอกออกผลดกโดยที่ไม่ต้องพึ่งสารเคมีค่ะไม่เป็นอันตรายไม่มีสารตกค้างอาจจะเห็นผลช้าแต่ได้ผลระยะยาวค่ะควรใช้สม่ำเสมอ เราสามารถใช้ได้ทั้งพืชไร่พืชสวนไม้ดอกไม้ประดับที่บ้านนะคะ พริกมะเขือมะนาวมะม่วงไม้ดอกดอกกุหลาบที่บ้านใครอยากให้มีดอกสวยๆ พริกดกๆมีกินมีใช้เก็บได้ตลอดทั้งปีนำสูตรนี้ไปทำใช้กันได้เลยค่ะ